สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะจะมาขอขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านพี่ๆน้องๆนะคะ แฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณณวันนี้นะคะ พี่ฟ้าได้ sub 3,000 sub นะคะ 3,000 กว่าๆนะคะ ขอบคุณด้วยมิตรภาพที่ดี ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันตลอดมานะคะ ขอขอบคุณ YouTube นะคะ ที่เราได้เข้ามาทำณวันนี้นะคะ ถ้าไม่มีวันนั้นก็คงไม่มีวันนี้นะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ประสบผลความสำเร็จนะคะ แต่เราก็มีความรู้สึกว่าเราดีใจนะคะที่ได้มาทำ YouTube ตรงนี้นะคะ มันทำให้เราได้มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ได้ความรู้นะคะ ได้มิตรภาพ ได้เพื่อนๆนะคะ ได้อีกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่บรรยายไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากชักชวนเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครมีเวลาก็ทำ YouTube นะคะ แต่ที่สำคัญก็คือทำ YouTube เนี่ยนะคะ เราพยายามที่จะไม่เอารายได้นะคะ เป็นที่ตั้งนะคะ เราจะพยายามทำด้วยใจนะคะทำด้วยใจรักไปก่อนนะคะ ถ้าเราเอาเงินเป็นที่ตั้งนะคะ ว่าจะต้องมีรายได้เยอะๆนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าเราท้อมากๆนะคะ เราท้อนะคะ เราเหนื่อยนะคะ สำหรับพี่ฟ้านี่เองก็ทำมา 2 ปีแล้วนะคะ แต่เราอาจจะเพราะว่าเราทำด้วยใจรักนะคะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการทำ YouTube อ่ะ มันก็เหมือนการนั่งเรือ นั่งเรือนี่แหละเพื่อนๆ ไปเรื่อยๆก่อน ไปเลยทำไปนะคะ ให้มันเมื่อมันถึงฝั่งนะคะ เมื่อถึงฝั่งเรือถึงฝั่งเราก็อาจจะมีอะไรที่ปังๆก็ได้นะคะ เราทำไว้เป็นสตอรี่ของเรา เก็บไว้ให้ลูกหลานดูก็ได้นะเพื่อนๆ เข้ามาถึงขั้นนี้แล้ว เราถือว่าเราเก่งนะคะ ให้กำลังใจตัวเองนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆนะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่ใครที่อยากจะทำ YouTube นะคะ มีเวลานะคะ เราก็ทำเป็นงานเสริมก็ได้นะคะ มันมีความรู้สึกดีนะคะ มีมิตรภาพนะคะ เราอาจจะท้อมั่งนะคะ เหนื่อยมั่งนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของการทำงานนะคะ เพื่อนๆ อย่างน้อยนะคะ เราก็มีความรู้สึกว่าเรามีงานทำนะคะ พี่ฟ้านะคะ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ มิตรภาพดีๆนะคะ จาก YouTube นะคะ ผู้ติดตาม 3,000 คนนะคะ ถือว่ายังน้อยมากเลยนะคะ แต่เราก็มีความรู้สึกภูมิใจ เพราะว่า กว่าที่เราจะได้ 3,000 คนนี้เราก็ถือว่า พอสมควรนะคะเพื่อนๆ เพราะเราเริ่มจากศูนย์นะคะ ทุกคนที่ทำ YouTube นะคะ ก็ต้องเริ่มจากศูนย์กันทุกคนนะคะ จาก1เป็น2จาก2เป็น3นะคะ จาก1เป็น10จาก10เป็น100จาก100เป็นพันจากพันเป็นหมื่นไปเรื่อยๆนะคะ คาดหวังว่า คงจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะเพื่อนๆนะคะ ถึงอย่างไรก็ตาม ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ผู้ติดตาม FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the
การทำ YouTube ค่ะเพื่อนๆ เปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ เราก็ คือหว่านพืชนะคะ ก็ต้องหวังผลนะคะ วันนี้นะคะ เราเริ่มปลูกต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่มีต้นเล็กๆนะคะ เราปลูกแล้วก็หมั่นรดน้ำพรวนดินไปเรื่อยๆนะคะ พรวนดินไปเรื่อยๆ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ดูแลรักษาต้นไม้ของเราให้ดีนะคะ หมั่นดูแลนะคะ เหมือนกับการเราเริ่มต้นทำช่อง YouTube นะคะ เราก็ค่อยๆทำไปทีละน้อยละน้อยนะคะ แล้วสักวันหนึ่งนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะเริ่มใหญ่ เริ่มโต เริ่มเจริญเติบโตขึ้นมา ถ้าเราดูแลดีนะคะ ใส่ปุ๋ยดี การเจริญเติบโตก็ดีนะคะ เช่นเดียวกันกับการทำช่อง YouTube ค่ะเพื่อนๆนะคะ เมื่อเราลงคลิปเราเริ่มทำนะคะ เราก็เริ่มจาก0นะคะ จาก1เป็น2 จาก1ถึง10 จาก10เป็น100นะคะ จาก100เป็นพันนะคะ จากผู้ติดตามนะคะ แล้วก็พยายามหมั่นดูแลช่องของเรานะคะ หมั่นศึกษาหาความรู้จากช่อง YouTube นะคะ สิ่งไหนที่เราไม่รู้นะคะ เราก็ศึกษาจากช่อง YouTube ได้เช่นกันนะคะ แล้วเมื่อเราเข้าไปทำเราก็จะมีมิตรภาพนะคะ มิตรภาพที่ดีนะคะ มีการแนะนำนะคะ หลายๆอย่าง พี่ฟ้าก็เช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ จากที่เราทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ แม้แต่กระทั่งการ ถ่ายวิดีโอเรายังถ่ายกลับไปกลับมาตีลังกาไปทั่วนะคะเพื่อนๆ ก็ทำมาได้ถึงขั้นทุกวันนี้มีความรู้สึกภูมิใจมากเลยนะคะ ว่าตัวเองพัฒนาการมาได้ถึงขนาดนี้ เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะ แล้วก็บอกตัวเองว่าเธอเก่งนะ เธอเก่งนะ แล้วก็ทำได้จนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะคะ เราก็จะพยายามทำไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทนุถนอมนะคะ ช่องของเราให้มันเจริญเติบโตเหมือนต้นไม้ที่เราปลูกไว้ แล้วมันแผ่กิ่งก้านสาขานะคะ สักวันหนึ่งได้แต่หวังเอาไว้ว่านะคะ มันจะต้องปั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 งนะคะ เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งที่แวะมาเป็นกำลังใจให้พี่ฟ้านะคะ ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะคะ ขอขอบคุณนะคะการทำช่อง YouTube ตอนแรกนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะ ขอให้มีมือถือ1เครื่องแล้วก็พร้อมอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าการทำ YouTube ทำได้ นั่งอยู่ตรงไหนก็สามารถทำได้นะคะ ขอให้มีโทรศัพท์กับอินเทอร์เน็ตนะคะ พี่ฟ้าก็เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆ เริ่มจากการทำ YouTube นะคะ ก็มีมือถือเครื่องเดียวนะคะ ทุกวันนี้ก็เวลาทำก็มีมือถือเครื่องเดียวนะคะ มีสองเครื่องมั่ง แต่มันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ใช้มือถือที่แบบว่า ราคาถูกๆ ก็ไม่มีตังค์ซื้อเนาะก็ต้องใช้ตามมีตามเกิดเนาะเพื่อนๆนะคะ ทุกวันนี้เราก็ใช้มือถือที่แบบว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ แต่มันก็สามารถทำได้นะคะ สามารถทำได้จนมาถึงทุกวันนี้นะคะเพื่อนๆ ขอให้มีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง หรือถ้าเราจะเพิ่มเติมก็คือขาตั้งกล้องนะคะนะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไป ลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ศึกษาหาความรู้นะคะ จากผู้รู้นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ในโลกของโลกโซเชียลนะจะมี ความรู้ให้เราศึกษามากมายนะคะ แล้วถ้าเราเข้ามาอยู่ใน เรื่องของการทำช่องตรงนี้ปุ๊บเราก็จะมีเรื่องที่จะต้องศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเอง และทำให้ช่องของเราเจริญเติบโตได้เช่นกันนะคะ เหมือนกับที่เราปลูกต้นไม้นะคะ ถ้าเราหาปุ๋ยดี รดน้ำพรวนดินดีนะคะ ดูเหมือนกับการดูแลช่องของเราอย่างดีนะคะ โอกาสที่เราจะเติบโตนะคะ ในวันข้างหน้า มีซับเยอะๆนะคะ มีคนติดตามเยอะๆนะคะ ช่องปังๆนะคะ ก็คือไม่มีอะไรแน่นอนนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนใจทำช่อง YouTube นะคะทำได้เลยนะคะทำได้เลยยังไม่สายนะคะ แล้วก็ไม่มีใคร บางทีใครที่ทำหลังพี่ฟ้าอาจจะเก่งกว่าพี่ฟ้าแล้วก็ปังก่อนพี่ฟ้าก็ได้นะคะ อันนี้แล้วสุดแล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะคะเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่กำลังจะทำช่อง YouTube หรือว่ายังไม่ทำนะคะ ขอให้เริ่มทำนะคะ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งคงเป็นวันของเรานะคะ เพื่อนๆนะคะ สักวันหนึ่งเราอาจจะปัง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 และก็ปังปังนะคะ โชคดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ฟ้าด้วยนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ